ลูกค้า ฮ่า
แกเจอฉันแน่ ไอหัวส้วมเว้ย อะไรกัน อีไอแมลงวัน นี่แน่ แกสินะ หัวหน้าพวกมันน่ะ เจอนี่หน่อย โอ้ย นี่นะสักหมัดแล้วก็นี่ไง โอ้มาเป็นแก๊งเลย มันมือละทีนี้ ไม่จำเป็นต้องสู้ถอยกันเถอะ โอ้ก็ได้ อี นี่สักหมัดแล้วก็หยุดหยุดหยุดนี่แหละย่า อ้าวเฮ้ยแล้วตูล่ะ คลิปหายแล้วอ้า